Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
อ้าวลืมเปิดกล้อง ลืมเปิดอีกแล้ว อันว่าอันดอกอันนี้ไหมเดี๋ยวจะเอาพี่น้องเบิ่งมันติดเสียเนาะติดเสียติดกางเกงอืม
สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มารับชมบ่ได้เปิดพมันกล้องพมันกลางออกมาเห็นหน้าละพี่น้องค่ะกำลังมั่นมือเก็บผักอยู่ รับชมกันยาวๆไปเลยเด้อบ่เอายาวปานใดดอกคลิปนี้พี่น้องค่ะ
คันตัดออกหลายก็มุนอุยปุยพี่น้องอืมบ่ยากอืมแต่ว่าคันเฮาแต่งออกไปจากป่าเฮาก็บ่ได้เอาอันโตนั่นไปนำเนาะโอ้พี่น้องคันเด้เนี่ยพี่น้องเห็นนำบ่สิได้บ่อั่นหยุมใส่อั่นถุงต่างหากแล้วก็เอาไปนั่งเฮ็ดอยู่หม้องอั่นเขาให้นั่งเซามีแรงบ่พี่น้องอืมบ่แล้วง่ายเดะนี่เนาะอืมเราต้องคัดออกดีๆบัดนั้นไปล้างไปแช่น้ำเกลือออกเนาะเพราะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ก็อยากให้พี่น้องเห็นนำมาเอสแอลเก็บผักนี่เนาะอืมเนี่ยเห็นบ่พวกกันหอยเลียหอยทากมันโมที่มันบ่มีบ่มีอันนั้นนะพี่น้องบ่โอ้ยังออกบ่ทันเบิดเด้ออันนั้นอืมคันปาดออกหลายก็สิประมาณนี้พี่น้องหลุดออกเบิดแต่ว่าเราก็อยากแต่งออกหลายๆเนาะบ่ซั้นติดอั่นหอยทากไปนำแหมอืมให้ได้ไปทำความสะอาดน้อยๆอยู่บ้านเนาะเลาะใบแก่มันออกแหมอืม เก็บไปพอกินนะพี่น้อง เพราะว่าผักสลัดนี่มันเหี่ยวเร็วเนาะ เพราะว่าเฮาไปล้างไปแช่น้ำเกลือเนาะมันเหี่ยว เหี่ยวเร็ว เอาซับนี้ก่อน บ่ไปหลายดอกเพราะว่าเดี๋ยวก็มาเก็บใหม่เนาะมันอยู่ใกล้บ้านออกมาคราวเดียวก็ได้พอไป พอไปเฮ็ดสลัดกิน สิเอาไปลวกไปผัดก็ได้เนาะ มีเวลาก็ออกมาหา ผักไปกินสิล่ะ เป็นเหงาเป็นจุ่มอยู่เอ้า ได้หลายเติบแล้วแต่ว่าเฮาเอาไปเฮ็ดกินคาบเดียวเนาะ
ก็นะ แต่งออกหลายๆเพราะว่า พวกหอยทากมันอยู่นำน้ำหลืบเนาะมันก็กินคือกันเนาะ ผู้ลางคนเห็นก็ว่าบ่เป็นตาน่ากินนะมันมีขนน้อยๆแต่ว่าเอาไปลวกเอาไปผัดมันก็แซ่บเด้ล่ะคันผู้บ่มักกินสดเนาะอืมล้างทำความสะอาดดีๆก็แซ่บละม่วนโลดค่ะกับน้ำพริกกับส้มตำก็เลยเนาะ
ขอบคุณพระเจ้าจอร์จต้นบาราบี ต้นบาราบีบาราบีซาซิบิเออ หัว ที่เขาเอาหัวมันไปขุดเอ้ยขุดเอาหัวมันไปเฮ็ด ผงบาซาบิเนาะ อุ้ยงาม กำลังอ่อนๆอัวรัวเลยพี่น้อง เก็บตัวเนาะค่ะ เก็บค่ะรอบ่ไหวแล้วงัดชะงัดงัดชะงัดขอเสียมนะผู้ใดมีเสียมเอาเสียมมาแน่พี่น้อง อยากได้เสียมเด้บัดทีนี้งัดเอาหัวมันนี่นะ โอ้ย เบิ่ง หอยมันมาลีอยู่ตาย มีดก็บ่คมแล้วพี่น้อง เอ็ดเอาก็สิได้แต่ยอดมันล่ะ กลิ่นหอมแบบอันวาซาบิเลยเนาะพี่น้อง ดม ดมก่อนเด้อพี่น้องดมเบิ่ง จะไปเก็บผิดเด้อนี่ หลายหลาย ตัดบ่ถูกละ มีดน้อยๆจิ้มเอาจิ้มเอา ต่อไปนี้ก็รายการ เก็บบ่ให้พี่น้องเห็นละพอดี ตั้งกล้องบ่ได้ค่ะ มือบ่ว่างเฝ้าเก็บก่อนค่ะ
ทำความสะอาดค่ะพี่น้องคะเก็บมาแล้ว เนาะ หัวมันแข็ง ล้างสองสามน้ำมันเด้อพี่น้องเพราะว่าขี้ดิน ขี้ดินขี้หยังมันอยู่น้ำหลืบนี่เนาะเพราะว่ามันเป็นเบี้ยอยู่ นี่ แล้วต้องเอาไปล้างอีก เนาะ ล้างอีกรอบทำความสะอาด พอตอนเอามาเอามาแช่ แช่น้ำเกลือล้าง ขี้ดินออกก่อนเนาะแล้วก็มา มาปอก มาปอก อันนั้นฮะที่ต้ม ลวก ไว้กินเนาะ นอ นอต้นวาซาบิเนาะ นี่เห็นบ่คะ เดี๋ยวต้องไปฉีดน้ำล้างดีๆอีกรอบนึงนะขี้ดิน น้ำหลืบเนี่ย น้ำบ่ทันได้ นั่น ขี้ดินอยู่น้ำหลืบนะเนาะ ขี้ดินจักขี้ดินจัก โตหอยทากเขาไปลบไปลี่อยู่กับบ่ฮู้เนาะ ต้องทำความสะอาดดีๆเด้อพี่น้อง ปาดออกโลด เดี๋ยวไปล้าง คัดออกดีๆอีก ตอนเก็บก็ยากเพราะแห้งทำความสะอาดนี่ก็ยากคือกันเด้อพี่น้อง ว่านำบ่ เอาแต่ว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้องค่ะ หัวแก่มัน เขาเดี๋ยวเอาไป บดเป็นผงเฮ็ด ผงวาซาบิเนาะให้จิ้ม ซ้ำนี่กำลังดีนี่นี่ เนาะ กินกับลาบ อืม อืม นี่ก็หอมนะคะ หอมหอม